เฮ้ยเฮ้ยให้มาทำกับข้าว โอ้โห แน่ ยืนแอคอีก สงสัยจริงๆเลย มันกินน้ำอะไรวะ ไอ้พ่อครัวคนนี้นี่ เอาละครับ พบกับครัวคุณวิรัตนะครับ วันนี้เป็นเมนู น้ำพริกตาแดงหรือเปล่า ดูจากกระทะแล้ว โอ้โห น้ำพริกตาแดงแน่นอน เริ่มต้นด้วยหัวหอม ใส่ลงไปคั่วเลย อืม คั่วให้ออกกลิ่นไม่ไหม้เลยนะครับ พ่อครัวนะครับ พ่อครัว อันนี้ก็เรียกว่าพ่ออุ้ยนะครับ พ่อครัวคนนี้ พ่ออุ้ย โอ้โห สปีด นี่ พ่อบ้านแม่บ้าน เอาสีประมาณนี้นะ ให้มันไม่ไหม้ประมาณนี้ เอาไปตำแล้วหอมหอม ตามด้วยกระเทียมจีนนะครับ ใส่ลงไปคั่ว หรือจะคั่วพร้อมหัวหอมก็ได้ แต่พ่ออุ้ยเขาไม่คั่ว <laughs> เขาคั่วแยก อืม จะได้กิน โอ้โห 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 โชว์ โอ้โห นั่นแน่ นั่นแน่ แม่ โอ้โห โอ้โห คั่วสีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ไม่ไหม้อย่างนี้เลย โอ้โห เฮ้ย ลีลา ลีลาผัด โอ้ ทำเพื่อ ทำเพื่อ นั่นแน่ ทำเพื่อ โอ้ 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 เออ มันจะทำอะไรเนี่ย ไอ้พวกคน นั่นไง กูว่าแล้ว หก หกมด โอ้ย เสียดาย จ่าย จ่าย หยิบ หยิบ ไม่หยิบ เอามาคั่วต่อ ตามด้วยเกลือ มันจะทำอะไรเนี่ย อ๋อ เอาพริกแช่น้ำ แล้วก็เอามาคั่ว การที่ใส่เกลือลงไปนี่ มันจะดับความฉุนของพริกนะครับ ใครชอบเผ็ดมาก ก็เอาเป็นพริกเม็ดเล็กๆเนี่ย แต่ถ้าเผ็ดน้อยๆก็ต้องเป็นพริกเม็ดใหญ่นะครับ มันจะไม่ค่อยเผ็ด โอ้โห กระทะขาวโพลนเลย ไอ้นี่มันใส่เกลือเยอะนะ ไอ้พ่อบ้านอุ้ยเนี่ย นั่นไง นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว พริกมันไม่แห้งไง พริกมันไม่แห้งไง แล้วดูลีลา โอ้โห โอ้โห ใส่เกลือขนาดนี้ไม่มีฉุน เผาพริกเผาเกลือกันไปเลย คั่วให้ไม่ไหม้เลยนะครับ ให้กลิ่นให้น้ำมันพริกมันออก นั่นนะ โชว์ เอ้า อันนี้อะไร เอากะปิครับ นำกะปิมาย่างครับ แต่ถ้าท่านท่านใดจะเอาไปห่อใบตองก็ได้นะครับ หอมย่างกับเตาถ่าน นี่พ่อครัวเขาง่ายๆ นั่นแน่ได้ที่แล้ว เอาไปอบไว้อย่างนี้ก็ให้กลิ่นกะปิมันออกก็ใช้ได้แล้วนะครับนะสีเห็นไหม ไม้จิ้มไหม้เลย จากนั้น นำมาตำครับ พ่ออุ้ยเขา ใส่พริกก่อน อืมดูจากสีแล้ว เกลือทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ย ตำเลย ตำเลยจ้ะพ่อ อืม ถ้าใครไม่อยากตำนะครับ มีเครื่องปั่นก็เอาไปปั่นได้ ไม่มีปัญหา
Okay.
ใช้ได้เหมือนกัน แต่พ่อบ้าน คนนี้เขาเน้นตำ แรงเยอะ ตำไปพ่อ ตำไป ตำให้ละเอียดเลย พ่อบ้านแม่บ้านมือใหม่ เริ่มต้นที่การตำนะ จะดีสุด มันจะได้กลิ่นมาก กลิ่นมันจะออก นั่นนะ เอาเติมเกลืออีก ตายแล้วไม่เค็มหรอเนี่ย สูตรพ่อบ้านเขามั้งเนี่ย ของพ่ออุ้ยเขา ตำไปเลยจ้ะ ตำไปเลย คุณดูนะ นี่ นี่ที่หลังถ่ายทำนี่เพิ่มไฟหน่อยนะ มืดเหลือเกิน มองไม่ค่อยจะชัด ตำละเอียดประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ แม่แรงดี ตามด้วยกระเทียม มาเห็นไหม ตำไปอีกเลย โขกไปเลย โขกให้ละเอียดให้เข้ากันกับพริกเลยครับ คุณจะละเอียดมากละเอียดน้อย แล้วแต่แรงคุณเลย นี่ เริ่มละเอียดดีละ เข้าเนื้อแล้ว ตามด้วยอะไร หอมแดง โอ้โห สีไม่ไหม้แบบนี้ หอมกลิ่น หอมกลิ่นหัวหอม แต่ถ้าเอาไปย่างเตาถ่านนะมันจะดีนะ มันกลิ่นหอมมากเลย
Okay.
อันนี้ฉบับรวดเร็ว คั่ว เตาแก๊ส เอาแล้วดูดีเข้าเนื้อแล้ว ทำตามได้เลยนะ น้ำพริกแบบนี้กินกับข้าวสวย เยี่ยม
Okay.
ทำอะไรพ่อครัว ใส่กะปิ ลงไปนี่ ประมาณหนึ่งช้อนนะ คุณก็แบะให้ดีเลย ประมาณนี้ อือหือนี่มึงทำกับข้าวเนี่ย ไม่ต้องเปิดได้ไหมไอ้เรื่องผีเนี่ย โอ้โห เสียงแทรก
Okay.
แต่พริกตาแดงขอเน้นต้องเผ็ดโอ้โหโอ้โหโอ้โหซอยยิกโอ้โหแม่ ตำเก่งนะพ่อครัวคนนี้เนี่ย หลังครัวมีอะไรดกปะเนี่ย ไม่ได้เลยเนี่ยพออยู่หลังครัวนี่จะแอบดกอะไรเนี่ย มะขามเปียก อ๋อ พ่ออุ้ยเขาบอกให้ใช้เป็นมะขามเปียกแบบนี้ครับ
Okay.
เขาไม่ได้คั้นครับเขาใส่ไปทั้งเนื้อเลยครับแต่เอาเม็ดออกเลยนะไม่ใช่ใส่ไปทั้งทั้งเม็ดอืมอืมซอยโอ้โห ที่ใส่เป็นเนื้อแบบเนี้ยมันจะได้กลิ่นเปรี้ยวของเนื้อมะขามดีนะครับ คั้นเป็นน้ำก็ได้ครับแล้วแต่ไอ้พ่อบ้านนี่มันมันมันใส่ทั้งทั้งเม็ดเออไม่ใช่ทั้งเม็ดใส่ทั้งเนื้อ นี่ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะ ตำไปเลยตำให้เข้ากัน มันจะมีครบทุกรสเค็ม เปรี้ยวเผ็ด นี่มาตามลำดับเลย เอาละน้ำปลาไปหน่อยให้หอมหอม พอตำยิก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 แล้วก็ ต้องผ่อนนะครับเป็นเนิบๆไม่งั้นจะกระเด็นเข้าตานะ
Okay.
พ่อบ้านแม่บ้านมือใหม่เนี่ยอืมต้องดูนะ อืมครกครกนี่เปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะพ่อบ้าน โอ้โห เก่าซะเหลือเกิน นั่นแน่อะไรน่ะ ใส่ผงนัวแล้วแต่ชอบนะพ่อบ้านเขาบอกแล้วแต่ชอบ แต่พ่อบ้านคนนี้ผมมันดกมันอยากผมร่วงมันก็เลยใส่ อืมเอาละโอ้โหเฮ้ย ถ้าเอ้าจกเฮ้ย มารยาทไม่ดีจกโอ้โหแต่จะได้ที่ อืม หิวเลย นั่นไง เรียบร้อยแล้วหนึ่งถ้วย แหมแต่ถ้าจะเป็นการถนอมอาหารนะครับก็ขอแนะนำไอ้พ่อบ้านมันบอกว่าให้เอาไปผัด มันจะเก็บไว้ได้นานนะครับแล้วก็เอาใส่กระปุกไปแช่ตู้เย็นไว้เก็บได้นานนะเอาไปผัดกับน้ำมันเนาะ เอาละอันนี้เขาไม่ต้องผัดเขาจะกินเลย โอ้โหนั่นเขียงเลยนะ โชว์โอ้โหโอ้โห เอาละครับถ้าคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดทำตามแล้วรสชาติเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะ